สวัสดีครับ มาพบกับผู้บ่าวขายรถ อิ๊กคิว ครับ อีกเช่นเคยครับ วันนี้นะครับ อิ๊กคิว นะครับ จะพาไปอัปเดตโปรโมชั่นราคาพิเศษในวันแม่แห่งชาติปีนี้ จะมีคันไหนที่น่าสนใจบ้างไปชมกันเลยครับ เปอโย ห้าศูนย์ศูนย์แปด รุ่น Active สีขาว ปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียน สองพันยี่สิบ ราคาพิเศษ แปดแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ เปอโย สามศูนย์ศูนย์แปด รุ่นอลัว ปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียน สองพันยี่สิบ ราคาพิเศษ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ เปอโย ห้าศูนย์ศูนย์แปด รุ่นอลัวตัวท็อปสีดำ ปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียน สองพันยี่สิบ ราคาพิเศษ แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทครับ Toyota Camry สองจุดห้า Hybrid ปี สองพันสิบเก้า สีน้ำตาล ราคาพิเศษ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทครับผม Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี โฉมนิว ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลขไมล์ ห้าหมื่นหกพัน ราคาพิเศษ แปดแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ จี โฉมนิว ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน ราคาพิเศษ เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ Ford Everest สองจุดศูนย์ Bi-Turbo รุ่นไทเทเนียม สี่คูณสี่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาพิเศษ หนึ่งล้านห้าหมื่น บาทครับ Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า รุ่น Active ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาพิเศษ แปดแสนหกหมื่นแปดพัน บาทครับ Toyota Fortuner สองจุดสี่ จี สองคูณสี่ ปี สองพันสิบเก้า ราคาพิเศษ แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ Toyota Revo Double Cab สองจุดสี่ อี Prelander เกียร์ออโต้ ปี สองพันยี่สิบ ราคาพิเศษ หกแสน บาทถ้วนครับ Ford Ranger Open Cab สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล ที ปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียน สองพันยี่สิบสอง ราคาพิเศษ สามแสนแปดหมื่น บาทครับ Toyota Vios หนึ่งจุดห้า อี โฉมนิว ปี สองพันสิบแปด ราคาพิเศษ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง Entry Eco ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาพิเศษ สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี โฉมนิว ปี สองพันสิบเก้า ราคาพิเศษ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ และ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก จี โฉมนิว ปี สองพันสิบเก้า ราคาพิเศษ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ